ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Who's Next คนต่อไปใคร หลังจากประกาศยืนยันการคว้าตัวเจดอน ซานโชเรียบร้อยแล้ว แมนยูไนเต็ดมีเวลาอีกเดือนครึ่งในการไล่ล่าเป้าหมายคนสำคัญ ดังนั้นใครน่าจะเป็นคนต่อไปของเรา และมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนทั้งการซื้อเข้าและขายออกไปดูกัน ต้องบอกว่าตลาดซัมเมอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของแมนยูไนเต็ดและพลพรรคเรดเดวิลในปีนี้เป็นตลาดที่ค่อนข้างคึกคักมากๆเนื่องจากปีศาจแดงยืนยันข้อตกลงซื้อขายตัวเจดอน ซานโชตัวรุกพรสวรรค์สูงมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ข้อยุติอย่างรวดเร็วในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีที่ตลาดเปิดมาได้ไม่กี่อาทิตย์ หลังจากรอการเปิดตัวอยู่หลายวันในที่สุดแมนยูไนเต็ดก็ประกาศคว้าตัวเจดอน ซานโชอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อคืนวานนี้โดยค่าตัว เจ็ดสิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์และจะทำสัญญาอยู่กับเราไปถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีก็เปิดตัวกันอย่างชื่นมื่นไป พร้อมทั้งการสวมใส่เบอร์ที่เหนือความคาดหมายอย่างหมายเลข ยี่สิบห้า อันเป็นทั้งวันเกิดของน้อง ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพัน และอาจจะมีในถึงเบอร์เสื้อในอนาคตที่จะเกิดการรวมกันของ สองบวกห้า จะกลายเป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของแมนยูไนเต็ดในที่สุดที่รับช่วงต่อจากคาวานี่ เป็นดีลที่เปิดตัวกันอย่างชื่นมื่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าผิดวิสัยทีมซื้อขายแมนยูไนเต็ดระยะหลังๆที่เดินดีลช้าและไม่เป็นระบบระเบียบกว่าจะได้ตัวสำคัญมาก็เริ่มฤดูกาลแล้วก็ต้องมาใช้เวลาปรับตัวกันอีก อันนี้เหมือนเป็นแมนยูตัวปลอมยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการผนวกโค้ชที่มีฝีมืออย่างเอริกแลมซี่เข้ามาเป็นโค้ช specialist ในการดูแลการเล่น set play ให้กับทีมอีก อัปเกรดทั้งคุณภาพนักเตะและระบบการเล่นของทีมดังนั้นมั่นใจว่าปีนี้แฟนผีน่าจะได้ลุ้นสนุกอย่างแน่นอน การเคลียร์ดีลสำคัญของซานโชจบไปได้เรื่องหนึ่งจะทำให้ทีมซื้อขายของสโมสรมีเวลาไปโฟกัสกับดีลที่เหลือได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนี่ถือเป็นเรื่องดีมากๆต่อภาพรวมการซื้อขายและยังพอจะเหลือเวลาหลายสัปดาห์ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเริ่มเปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ถ้าพูดถึงระยะเวลาการซื้อขายพรีเมียร์ลีกก็ปรับมาเป็นแบบเดิมแล้วที่จะยังซื้อขายนักเตะได้แม้จะเริ่มซีซั่นไปแล้วก็ตามเพราะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาเปิดปิดตลาดกันอย่างเป็นทางการโดยเริ่มต้นเปิดตลาดเมื่อเดือนที่แล้วในวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาและจะไปสิ้นสุดกำหนดวัน deadline สุดท้ายที่จะปิดตลาดซื้อขายกันในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าลีกใหญ่ในยุโรปปิดพร้อมกันหมดในวันนี้ เรายังเวลาในการซื้อขายนักเตะใหม่อยู่อีกถึง ห้า สัปดาห์ครึ่งในการเทรดนักเตะเข้าออกอีกนานพอสมควร แฟนผียังมีเวลาสนุกกับข่าวซื้อขายอีกเยอะ ประเด็นนี้มันหมายถึงโอกาสของแมนยูไนเต็ดที่จะมีเวลาไปดีลนักเตะดีๆมาเข้าทีมเพื่อลุยฤดูกาลนี้อีกด้วยซึ่งระยะเวลาอีกเกือบหนึ่งเดือนครึ่งก่อนจะปิดตลาดก็มากพอที่จะเหลือให้เราได้มีเวลาไปเดินดีลสำคัญสำคัญได้อย่างน้อยๆก็อีกสองตัวที่ดูจะมีลุ้นเสริมเข้ามาในทีมชุดใหญ่ปีนี้ ดังนั้นประเด็นที่เดือดที่สุดตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นว่าคนต่อไปเราจะได้ใคร หรือว่านักเตะคนนี้จะอยู่ต่อไหม จะย้ายหรือเปล่า บทความนี้จึงมาวิเคราะห์โอกาสทั้งหมดที่เป็นไปได้ว่าจะมีดีลไหนบ้างที่เป็นรายต่อไปของสโมสร จากการวิเคราะห์และคาดการณ์โอกาส เท่าที่นักเตะคนนั้นๆจะมีข่าวเกิดขึ้น หนึ่ง ราฟาเอล วาราน โอกาสย้ายมาผี แปดสิบต่อยี่สิบ ความคืบหน้าของข่าววารานที่ผ่านมานั้น มีทิศทางคล้ายๆสเต็ปของดีลซานโชนั่นก็คือ มีรายงานเบื้องต้นออกมาว่า ราฟาเอล วารานยินดีตกลงรับข้อเสนอส่วนตัวจากทางยูไนเต็ด และมีความต้องการที่ออกมาหาความท้าทายใหม่ๆกับแมนยูไนเต็ด กับการได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งสัญญาของวารานจะหมดในปี สองพันยี่สิบสอง และชัดเจนว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาออกไป ดังนั้นหากเรอัลมาดริดไม่ขายในปีนี้ ก็เสี่ยงที่จะเสียเขาแบบฟรีๆในปีหน้า ข่าวซื้อขายของวารานจึงค่อนข้างแรง และมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆ ซึ่งตัวเต็งหนึ่งเดียวก็มีเพียงแค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้น ถ้าแมนยูไม่ซื้อก็อยู่ต่อมาดริดจนหมดสัญญา เมื่อวันก่อนมีรายงานอ้างอิงว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแรกไปด้วยราคา สี่สิบ ล้านยูโร บวกอีก ห้า ล้านเป็น add-on และข้อเสนอนี้ถูกมาดริดปฏิเสธไป เพราะต้องการค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร ต้องบอกว่าข่าวนี้มาจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือไม่มาก และยังไม่มีการยืนยันจากสื่อหลักๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาแก้ข่าวนี้แล้วว่า เรื่องการซื้อตัววารานในราคา สี่สิบ บวก ห้า ล้านยูโรจากแมนยู และโดนมาดริดปฏิเสธนั้นไม่เป็นความจริง ยูไนเต็ดกับวารานยังอยู่ใน stage เดิมที่ต้องพูดคุยและตกลงราคากับทางมาดริดให้ได้ร่วมกันก่อน จากนั้นกระบวนการยื่น First Formal Offer ค่อยตามมา โดย tier หนึ่งอย่างโรมาโนบอกว่าสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลง สโมสรยังพูดคุยกันอยู่ วารานอยากย้ายมาแมนยูและพร้อมเซ็นสัญญาแล้ว เหลือแค่รอต้นสังกัดตกลงราคาและยื่นซื้อขายกันให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง ซึ่งระหว่างนี้เจ้าตัวก็ยังให้เกียรติต้นสังกัดและกลับมาทำภารกิจทั่วไปกับราชันชุดขาวอยู่ โดยมีข่าวว่าเขาเข้ามาที่เรอัลมาดริดเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ไม่ได้อยู่ทำการฝึกซ้อมกับคนอื่นๆในทีม เพราะเขามาแค่ตรวจร่างกายเท่านั้น สรุปแล้วเดี๋ยวนี้ยังคงอยู่ใน stage ของการพูดคุยเบื้องต้น เพื่อตกลงธุรกิจกันให้ได้เท่านั้นเอง คล้ายๆเฟสต้นของดีลซานโช แล้วถ้าคุยกันรู้เรื่องเมื่อไหร่ เฟสสองของการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ และช่วงยื้อต่อรองราคาในเฟสสามก็จะตามมาอย่างรวดเร็ว หากว่าผ่านขั้นแรก เชื่อว่าในดีลวารานยื่นแค่ second offer แมนยูไนเต็ดก็น่าจะได้ตัวราฟาเอล วารานแล้ว แนวโน้มมีโอกาสเป็นเช่นนี้สูงมาก ระดับ แปดสิบต่อยี่สิบ ที่แมนยูไนเต็ดจะได้ตัวราฟาเอล วารานมาเสริมกองหลังให้เรา เหลือแค่ราคากับเวลาเท่านั้นแล้วสำหรับดีลของวาราน โอกาสได้ตัวมาเสริมทัพมีสูงมาก และมีโอกาสที่จะเป็นดีลต่อไปของสโมสรเรา เพราะถือเป็นตัวสำคัญที่จะเป็น priority แรกๆ ในการเสริมทีมปีนี้เช่นกัน และยิ่งมีข่าวโหมกระพือมาจากสายเดอะเทเลกราฟเมื่อคืนนี้ว่า ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเดินเครื่องอย่างหนัก เพื่อที่จะเร่งปิดดีลวารานให้สำเร็จโดยเร็ว ทุกเหตุผลชี้ตรงกัน ราฟาเอล วารานนี่แหละที่จะเป็นคนต่อไป ในการเป็นดีลที่สองที่เซ็นสัญญาเข้ามาสำเร็จในตลาดซัมเมอร์นี้ ส่วนเรื่องของราคาค่าตัววารานนั้น ให้ตัดพวกข่าว เจ็ดสิบ ล้านยูโรออกไปได้เลย ไม่มีทางเป็นจริง กับการจะมาตั้งราคานักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว แถมยังพร้อมที่จะย้ายออกด้วย เชื่อว่าอาจจะคุยกันตรงกลางได้ และจบที่ราวๆ ห้าสิบห้า ล้านยูโร หรือตีเป็นปอนด์จะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับดีลของวาราน ราคา rate นี้สำหรับนักเตะระดับ top class ที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วในระดับสูงมากมาย ในช่วงอายุที่กำลัง peak และมีประสบการณ์เต็มเปี่ยม ผู้เขียนถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับฝีเท้า และกับโอกาสที่ทีมเราจะชิงตัวเข้ามาได้ในซีซั่นนี้ ก่อนที่ปล่อยให้เป็นฟรีเอเย่นต์และเจ้าตัวอาจจะไม่เลือกเราก็ได้ ฟันธงได้แน่นอนว่าตัวต่อไปก็คือราฟาเอล วารานชัวร์ๆ สอง คีแรน ทริปเปียร์โอกาสย้ายมาผี สามสิบต่อ เจ็ดสิบ ต้องอธิบายกันก่อนว่าทำไมทีมเราถึงมีข่าวกับคีแรน ทริปเปียร์ฟูลแบ็กวัย สามสิบ ปีรายนี้ แฟนผีหลายคนอาจจะคิดว่าจะซื้อแบ็กขวาทำไม เรามีวานบิสก้าเป็นตัวจริงอยู่แล้ว แต่ลองคิดดีๆว่าถ้าวานบิสก้าเจ็บขึ้นมาสักคน ใครจะดีพอลงเล่นเป็นแบ็กขวาให้ทีมได้ โดยที่ฟอร์มการเล่นโดยรวมไม่เป๋คำตอบก็คือไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นแบดดอนที่ยังไม่ดีพอ และต้องการประสบการณ์ในการลงเล่นสนามจริง ซึ่งอาจจะถูกปล่อยให้นบุญเซาท์แฮมป์ตันยืมตัวไป หรือจะเป็นดิโอโก้ ดาโลที่มีแนวโน้มว่าเกมรับไม่ดีพอจะชนะใจโอเล่ได้ และมีแนวโน้มย้ายยืมตัวกลับไปที่มิลานอีกครั้ง พร้อมออปชั่นซื้อขาด จะเห็นชัดเจนว่าตำแหน่งเดียวในทีมที่ squad depth ตื้นที่สุดก็คือตำแหน่งแบ็คขวาของอารอนวานบิสก้านี่แหละที่ไม่มีตัวเปลี่ยนให้เขาเลย ดังนั้นการควานหา backup ของตำแหน่งแบ็คขวาจึงเป็นสิ่งสำคัญ และทริปเปียร์ก็มีแนวโน้มที่อยากย้ายกลับมาอังกฤษ หลังจากไปอยู่สเปนมา สอง ปี และคว้าแชมป์ลาลิก้าสำเร็จในปีนี้ ดีลของทริปเปียร์นั้นข่าวยังไม่โหมกระพือมากเท่าไหร่ แต่สังเกตดีๆก็คือข่าวของเขาไม่เคยขาด ยังมีพูดถึงอยู่เรื่อยๆ และในประเด็นสำคัญของข่าวทริปเปียร์ก็คือ เรื่องของการตั้งราคาสูงที่ไม่ยอมลดให้จากแอตเลติโกมาดริด จากการที่นักเตะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวและอายุมากแล้วทำให้แมนยูไนเต็ดไม่ยินดีที่จ่ายเงินเกินกว่าเพดานที่กำหนด และต้องการตัวของเขาในราคาราวๆ สิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งก็เป็น rate ที่ใกล้เคียงกันกับการเซ็นอเล็กซ์เตลเลสมาได้ที่ สิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์ แต่ทางแอตเลติโกมาดริดต้องการเงินราวๆ สี่สิบ ล้านยูโร หรือเท่ากับ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งเยอะกว่าที่แมนยูไนเต็ดต้องการจ่ายเกือบ สอง เท่า และท่าทีของทีมตราหมีแข็งกร้าว ดูทรงแล้วไม่ยอมลดราคาลงง่ายๆแน่นอน จากข่าวทั้งหมดหลายสำนักที่รายงานตรงกัน แมนยูไนเต็ดจะไม่ยอมจ่ายเงินมหาศาลที่เป็น release clause ก้อนนั้นของทริปเปียร์แน่นอน ดังนั้นดีลนี้ของทริปเปียร์จึงเป็นเกมยาวที่น่าจะยื้อและตื้อลดราคากัน ไปจนถึงสัปดาห์ท้ายๆของตลาดซื้อขาย และข่าวทริปเปียร์จะไม่หายไปไหนอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อดูส่งชนิดแล้วยังถือว่าโอกาสที่เราจะได้ตัวทริปเปียร์มาในปีนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่ เพียงแค่สักหนึ่งในสามของความเป็นไปได้ ถามว่ามีลุ้นไหมก็มีลุ้น แต่ลุ้นเหนื่อยหน่อย เพราะแมนยูไนเต็ดเองไม่น่าจะยอมทุ่มเงินมหาศาลซื้อนักเตะอายุ สามสิบ ปีมาเพื่อที่จะเป็นตัว rotation กับอารอนวานบิสก้าแน่นอน สาม เอดูอาร์โด้ คามาวิงกาโอกาสย้ายมาพี สามสิบต่อ เจ็ดสิบ นี่เป็นนักเตะที่มีข่าวแรงที่สุดคนหนึ่งในช่วงก่อนหน้านี้สำหรับคามาวิงกาเจ้าหนูวัย สิบแปด ปี กองกลางตัวขับเคลื่อนเกมจากแรนส์ที่มีข่าวหนาหูว่าแมนยูไนเต็ดจะซิลนักเตะรายนี้มาจากต้นสังกัดด้วยราคาที่ยื่นซื้อก่อนที่เจ้าตัวจะหมดสัญญาปีหน้าในราคาราวๆ สี่สิบ ล้านยูโร เป็นข่าวที่ถือว่าดีมากในการเลือกที่ทุ่มเงินซื้ออนาคตเพื่อคว้าสิทธิ์ในตัวนักเตะมา ซึ่งมีศักยภาพในการเล่นที่ต่อยอดพัฒนาได้อีกไกล ทางแมนยูไนเต็ดถือเป็นทีมเต็งจ๋าที่มีโอกาสได้ตัวนักเตะรายนี้สูงกว่าทางเปแอสเชที่ต้องซื้อจากทีมในลีกเดียวกันและดูเหมือนจะโดนโกงนิดหน่อยด้วย แมนยูจึงได้เปรียบเล็กๆและหากว่าดีลนี้จะถูกโกงราคาสูงกว่านี้อีกสักนิด ห้าสิบ ล้านยูโรก็ดูจะยอมรับได้สำหรับดีลของคามาวิงกา แต่ปัญหาคือช่วงนี้ข่าวของคามาวิงกา drop ลงไปอย่างรวดเร็วเพราะมีรายงานว่าทางนักเตะนั้นสนใจอยากจะไปค้าแข้งในสเปนมากกว่าหลังหมดสัญญาปีหน้า แต่ทางแมนยูไนเต็ดเองก็ยังคงสนใจในตัวนักเตะและติดตามต่อไปซึ่งสำหรับดีลของคามาวิงกานั้นแม้ข่าวจะเริ่มเบาลงไปแล้วและมีแนวโน้มที่นักเตะจะเลือกรอย้ายไปสเปนแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะประเด็นสำคัญอยู่ที่อนาคตของปอล ป็อกบาจะส่งผลต่อดีลของคามาวิงกาอย่างชัดเจน เพราะถ้าเสียป็อกบาไปเราจะเหลือมิดฟิลด์ใช้งานเพียงไม่กี่คนหากว่าต่อสัญญาป๊อกไม่สำเร็จ และมีการปล่อยขายออกไปจากทีมดีลของคามาวิงกาก็จะเริ่มมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้น หากว่าป็อกบาตัดสินใจย้ายทีมเลยในปีนี้โอกาสย้ายมาผีของคามาวิงกาจะขึ้นจาก สามสิบ กลายเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ ทันทีเพราะทีมก็จะต้องเร่งหาคนทดแทนป็อกบาในการลงเล่นให้กับทีมซีซั่นที่ถึงนี้ เอาไว้คราวหน้ามาต่อกันนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ